สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหลุดบาป วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาพิจารณาเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจไม่ทันคิด คือเรื่องของกรรมที่ไม่ได้หยุดอยู่เพียงตัวเรา แต่สามารถสืบต่อไปถึงลูกหลานได้ หลายคนอาจเชื่อว่า บุญก็ของใครของมัน บาปก็ของใครของมัน ทำอะไรไว้ก็รับผลเอง แต่ความจริงแล้วบาปบางอย่างไม่ได้หยุดที่ผู้กระทำ แต่กระเพื่อมเป็นคลื่นไปถึงลูกหลานที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วย ลองมองรอบตัว ครอบครัวบางครอบครัว แม้ลูกหลานพยายามทำมาหากินสุจริต แต่กลับเจออุปสรรคซ้ำซ้อน บางบ้านมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง บางบ้านมีหนี้สินไม่รู้จบ หรือเกิดเรื่องเดือดร้อนซ้ำๆ เหมือนเคราะห์กรรมประจำตระกูล ขณะที่บางครอบครัวกลับเจริญรุ่งเรืองติดต่อกันหลายรุ่น แม้ลูกหลานไม่ถึงกับเก่งมาก แต่ก็มีคนคอยช่วย มีโอกาสดีเข้ามาเสมอ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่มาจากแรงกรรมที่บรรพบุรุษเคยทำไว้ พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า กรรมเป็นของใครของมันจริง แต่ก็มีกรรมบางอย่างที่ส่งผลเป็นวงกว้างเช่น อาชีพที่ผิดศีล เช่นการฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ การค้าของมึนเมา การทำลายสิ่งแวดล้อม หรือการโกงกินทรัพย์สาธารณะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้กระทบเฉพาะผู้ทำ แต่สร้างบรรยากาศแห่งความทุกข์ที่สืบต่อไปถึงลูกหลาน ลองนึกถึงครอบครัวที่ร่ำรวยจากการค้าสุรา แม้รุ่นแรกจะมั่งคั่ง แต่รุ่นลูกหลานมักมีปัญหาการดื่ม ปัญหาครอบครัวแตกแยก หรือสุขภาพเสื่อมเร็ว ครอบครัวที่โกงกินทรัพย์สินสาธารณะ แม้ร่ำรวยช่วงหนึ่ง แต่ลูกหลานกลับไม่มีคนเคารพ ไม่ได้รับศรัทธา และมักประสบอุปสรรคใหญ่ในชีวิต นี่คือสิ่งที่เรียกว่า กรรมที่ตกทอด ไม่ใช่การสืบทอดแบบตรงๆว่า บาปของพ่อแม่ต้องให้ลูกหลานรับแทน แต่เป็นเพราะพลังของกรรม สร้างสภาพแวดล้อมที่ฉุดรั้งตระกูลทั้งตระกูล ในทางตรงกันข้าม ครอบครัวที่บรรพบุรุษสร้างบุญใหญ่ เช่น สร้างวัด สร้างโรงเรียน สร้างสะพาน สร้างสาธารณประโยชน์ ลูกหลานก็มักได้รับอานิสงส์เช่นกัน แม้ไม่ได้ทำบุญมากเท่าบรรพบุรุษ แต่ผลบุญเก่ายังส่งแรงหนุนให้เจริญรุ่งเรือง พระไตรปิฎกบันทึกว่า มีหลายตระกูลที่เสื่อมไปเพราะบาปของบรรพบุรุษ และมีหลายตระกูลที่เจริญ เพราะบุญของบรรพบุรุษ ตัวอย่างเช่น ตระกูลหนึ่งฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ ผลคือรุ่นต่อมามีแต่ความทุกข์เดือดร้อน ขณะที่อีกตระกูลถวายทานแก่สงฆ์อย่างต่อเนื่อง ผลคือรุ่นลูกรุ่นหลานได้เป็นใหญ่ในบ้านเมือง เมื่อเรามองรอบๆ จะพบว่าคำสอนเหล่านี้ยังจริงอยู่ทุกวันนี้ ครอบครัวที่บรรพบุรุษสร้างบาปใหญ่ มักมีเคราะห์ซ้ำซ้อนเหมือนจบไม่ลง ขณะที่ครอบครัวที่บรรพบุรุษสร้างบุญใหญ่ มักมีความเจริญสืบต่อกัน คำถามคือ แล้วครอบครัวของเราอยากให้ลูกหลานเดินไปในเส้นทางแบบไหน ในช่วงแรกนี้ผมอยากปูพื้นให้ทุกคนเห็นว่า บุญและบาปไม่ได้หยุดที่ตัวเรา แต่มีพลังส่งไปยังลูกหลานได้จริง และในช่วงถัดไป เราจะลงลึกถึงหลักธรรมที่อธิบายชัดเจนว่า กรรมแบบไหนที่สามารถสืบต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น
ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า กรรมเป็นของใครของมัน ใครทำ ใครได้ แต่ขณะเดียวกัน พระองค์ก็สอนว่า กรรมบางอย่างมีอำนาจกว้างไกล ไม่เพียงกระทบผู้ทำ แต่ยังกระทบวงตระกูลและสังคมรอบข้างไปอีกหลายรุ่น เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ เราต้องแยกให้ออกก่อนว่า กรรมที่ติดตัวไปสู่ภพหน้าเป็นของปัจเจกบุคคลแน่นอน แต่กรรมที่สร้างสภาพแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคม จะเป็นเงื่อนไขให้ลูกหลานที่เกิดในตระกูลนั้นต้องเผชิญร่วมกัน พระไตรปิฎกอธิบายว่า กรรมที่ส่งต่อได้มีหลายประเภท ที่สำคัญคือกรรมทางอาชีพและกรรมที่สร้างผลกระทบวงกว้าง หนึ่ง คือกรรมจากการเลี้ยงชีพผิดศีล เช่นการฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ การล่าสัตว์ การทำฟาร์มเพื่อฆ่า การค้าสัตว์มีชีวิต ผลบาปนี้ไม่ใช่เพียงผู้ทำที่ได้รับ แต่ลูกหลานที่อยู่ในตระกูลก็พลอยได้รับบรรยากาศบาปกรรม เช่นเติบโตในครอบครัวที่เคยชินกับการฆ่า การเบียดเบียน จิตใจย่อมแข็งกระด้าง และบ่อยครั้ง ลูกหลานก็มีแนวโน้มสืบต่ออาชีพนั้นไปโดยไม่รู้ตัว สอง คือกรรมจากการค้าขายของมึนเมาและอบายมุข เช่นการค้าสุรา ยาเสพติด การพนัน แม้ผู้ทำจะมั่งคั่งในชั่วชีวิต แต่ผลร้ายจะตามมาถึงลูกหลานที่ต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ เสพติด การขาดวินัย หรือแม้กระทั่งการถูกสังคมรังเกียจ สาม คือกรรมจากการโกงกินทรัพย์สาธารณะ การเบียดเบียนชุมชนหรือประเทศชาติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญจากการเสียสละเพื่อส่วนรวมมีผลใหญ่ฉันใด บาปจากการเบียดเบียนส่วนรวมก็มีผลหนักฉันนั้น ครอบครัวที่ร่ำรวยจากการโกง แม้รุ่นแรกจะสุขสบาย แต่รุ่นต่อไปมักจะถูกสาปแช่ง ถูกกีดกัน หรือประสบเคราะห์หนักแบบไม่มีที่มา สี่ คือการจากการทำสงคราม การเข่นฆ่าผู้คนจำนวนมาก เมื่อบรรพบุรุษทำบาปเช่นนี้ ผลย่อมกระเพื่อมไปถึงลูกหลาน ทำให้ตระกูลถูกจองเวร ถูกอาฆาต และเผชิญภัยไม่จบสิ้น ห้า คือกรรมจากการทำลายสิ่งแวดล้อมและสังคม การเผาป่า การทำลายแหล่งน้ำ แม้จะได้ผลประโยชน์ชั่วคราว แต่ลูกหลานที่เกิดมา ก็ต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรม ต้องรับผลเคราะห์โดยทันรู้ตัว ทั้งหมดนี้สะท้อนว่ากรรมที่สืบต่อได้ ไม่ใช่เพราะกฎเกณฑ์ลึกลับ แต่เป็นเพราะบาปบางอย่างสร้างเงื่อนไขทางสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ตกทอดไปถึงรุ่นต่อๆไป ลองนึกถึงตระกูลที่บรรพบุรุษค้าสุรา แม้ลูกหลานบางคนจะไม่ดื่ม ก็เติบโตในบรรยากาศที่อบายเป็นเรื่องปกติ โอกาสที่จิตจะหันไปในทางเสพติดจึงสูง ตระกูลที่บรรพบุรุษโกงกิน แม้ลูกหลานจะไม่ได้โกงเอง แต่สังคมก็ไม่ศรัทธา ไม่เคารพ ทำให้ถูกกีดกันจากโอกาสดีๆ ในทางตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมดีที่สร้างเพื่อส่วนรวมก็สืบต่อเช่นกัน ครอบครัวที่สร้างวัด โรงเรียน สะพาน ผลบุญนั้นไม่หายไปไหน ลูกหลานที่เกิดมาก็ได้อานิสงส์เป็นต้นทุนชีวิต ในช่วงนี้เราจึงเห็นภาพชัดว่า กรรมที่สืบต่อไปถึงลูกหลาน คือกรรมที่เกี่ยวกับส่วนรวม กรรมที่สร้างเงื่อนไขวงกว้าง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวล้วนๆ และในช่วงถัดไป เราจะไปดูเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกที่ยืนยันความจริงนี้ว่า ตระกูลใดที่เสื่อมเพราะบาปของบรรพบุรุษ และตระกูลใดที่เจริญรุ่งเรืองเพราะบุญที่ตกทอดมา เมื่อเรารู้แล้วว่า กรรมบางอย่างไม่หยุดอยู่ที่ผู้ทำ แต่สามารถส่งผลเป็นเงื่อนไขไปถึงลูกหลานได้ คราวนี้เรามาดูเรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกที่ยืนยันความจริงข้อนี้อย่างชัดเจน เรื่องแรกเป็นเรื่องตระกูลพราหมณ์ผู้หนึ่งที่มีอาชีพฆ่าสัตว์ พระไตรปิฎกระบุว่า พราหมณ์ผู้นั้นฆ่าสัตว์เป็นกิจวัตร ทำเป็นอาชีพ และสอนลูกหลานให้สืบต่ออาชีพนี้ ผลคือ คนในตระกูลถูกเลี้ยงดูในบรรยากาศแห่งการเบียดเบียน จิตใจแข็งกระด้าง ไม่มีเมตตา เมื่อตายไปก็ไปสู่อบาย ลูกหลานที่เกิดมาก็ยังดำเนินอาชีพเดิม ก่อบาปซ้ำๆ จนตระกูลนั้นถูกขนานนามว่าเป็นตระกูลอัปมงคล ไม่มีใครอยากข้องเกี่ยว ผลจากบาปของบรรพบุรุษจึงส่งแรงต่อเนื่องมาถึงลูกหลาน ตรงกันข้าม พระไตรปิฎกเล่าเรื่องอีกตระกูลหนึ่ง ที่มีหัวหน้าครอบครัว ผู้ศรัทธาในพระรัตนตรัย เขาสร้างศาลา สร้างบ่อน้ำ สร้างสะพานเพื่อให้คนเดินทางได้พักผ่อน และใช้ประโยชน์ คนรุ่นต่อมาจึงได้ชื่อว่าเป็นตระกูลแห่งบุญ ญาติโยมทั้งหลายให้ความเคารพ ลูกหลานแม้ไม่ขยันเท่ารุ่นพ่อแม่ แต่ก็ได้รับโอกาสดี ได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้าง ผลบุญจากรุ่นก่อนยังส่งต่อเป็นแรงหนุน อีกเรื่องหนึ่งที่โด่งดังในพระสูตรคือ เรื่องของพระเจ้าอโศกมหาราช แม้ในตอนแรก พระองค์ทำสงครามฆ่าผู้คนนับแสน แต่เมื่อได้ฟังธรรม ก็กลับใจ หันมาสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง พระองค์สร้างวัด สร้างสถูป ส่งพระธรรมทูตไปเผยแผ่ ผลบุญมหาศาลนี้ ไม่เพียงส่งผลต่อตัวพระองค์ แต่ยังทำให้ลูกหลานและบ้านเมือง อยู่ในยุคที่พระศาสนาเจริญรุ่งเรือง บุญของผู้ปกครอง จึงกลายเป็นเกราะปกป้องคนรุ่นหลัง ในพระไตรปิฎกยังมีเรื่องชาวบ้านผู้หนึ่งที่เคยคดโกงทรัพย์สินส่วนรวม แม้เขาจะตายไป แต่ลูกหลานกลับถูกสังคมรังเกียจ ไม่มีใครไว้วางใจ ทำให้ตระกูลเสื่อมถอยลงในเวลาไม่นาน ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า บาปแม้ทำเพียงคนเดียว แต่ผลสะท้อนก็ไปถึงคนทั้งตระกูล อีกกรณีหนึ่งคือ เรื่องของพระอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นมหาอุบาสกในสมัยพุทธกาล ท่านถวายทานเลี้ยงพระ สร้างบุญใหญ่ โดยเฉพาะการสร้างวัดเชตวันมหาวิหาร บุญกุศลนี้ยิ่งใหญ่จนลูกหลานได้รับการยกย่อง เป็นตระกูลผู้มีบุญ แม้รุ่นหลังจะไม่ได้ขยันสร้างบุญเท่าท่าน แต่ผลบุญเก่าก็ยังคงคุ้มครอง เรายังพบเรื่องราวของครอบครัวที่ถวายทานเพียงเล็กน้อย แต่ด้วยใจศรัทธา เช่น ครอบครัวหนึ่งถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ด้วยความตั้งใจจริง ผลบุญนี้ทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานเจริญรุ่งเรือง สืบต่อกันหลายรุ่น จนผู้คนยกย่องเป็นตระกูลมหาเศรษฐีในเวลาต่อมา ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นชัดว่า กรรมไม่ได้หยุดที่ปัจเจกบุคคล แต่สามารถกระเพื่อมไปถึงตระกูล ครอบครัว และลูกหลานได้ ทั้งบาปและบุญ ถ้าเป็นบาปก็กลายเป็นเคราะห์กรรมประจำตระกูล ถ้าเป็นบุญก็กลายเป็นต้นทุนชีวิตให้รุ่นหลัง เรื่องเล่าจากพระไตรปิฎกเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์เก่า แต่เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นว่า การกระทำของบรรพบุรุษ สร้างเงื่อนไขชีวิตให้ลูกหลานจริง และในช่วงต่อไป เราจะมาดูตัวอย่างในยุคปัจจุบัน ที่ยังยืนยันความจริงข้อนี้ว่า บาปหรือบุญที่เราทำสามารถตกทอดไปถึงลูกหลานได้อย่างไร ถ้าคุณผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวธรรมะที่เล่าฟังง่าย เข้าใจได้แบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลงทุกวันครับ เมื่อเรามองออกมาจากหน้าพระไตรปิฎกแล้วหันกลับมาดูชีวิตในยุคปัจจุบัน ก็จะพบว่าหลักกรรมที่สืบต่อถึงลูกหลาน ยังคงปรากฏอยู่ให้เห็นชัดในสังคมไทยและสังคมโลก ครอบครัวบางตระกูลร่ำรวยมหาศาลจากธุรกิจที่ผิดศีล เช่นการค้าสุรา การพนัน หรือยาเสพติด รุ่นแรกอาจมีเงินทองใช้ชีวิตหรูหรา แต่รุ่นลูกหลานกลับเผชิญปัญหาซ้ำซ้อน บางคนติดยา บางคนจบชีวิตด้วยความทุกข์ บางครอบครัวต้องใช้เงินจำนวนมากรักษาโรคภัยที่เกิดจากอบายมุข กรรมที่บรรพบุรุษทำไว้ จึงส่งผลเป็นเงื่อนไขให้รุ่นหลังต้องเผชิญ แม้จะไม่ได้ทำบาปเองโดยตรงก็ตาม
ในอีกด้านหนึ่ง ครอบครัวที่บรรพบุรุษสร้างบุญใหญ่ เรามักเห็นว่าลูกหลานแม้ไม่ได้มีความสามารถโดดเด่นมากนัก แต่ก็เหมือนได้รับแรงหนุนจากสิ่งดีๆ ที่บรรพบุรุษทำไว้ ตัวอย่างเช่น ตระกูลที่ยกที่ดินสร้างวัดหรือโรงเรียน รุ่นลูกหลานมักเจริญรุ่งเรือง มีคนเคารพนับถือ มีโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิต บุญที่บรรพบุรุษทำไว้จึงยังคงเป็นเสบียงให้รุ่นหลัง อีกตัวอย่างคือ ครอบครัวที่บรรพบุรุษเคยโกงกินทรัพย์สาธารณะ รุ่นลูกหลานมักถูกสังคมรังเกียจ แม้จะพยายามทำดี แต่ก็ยากที่จะลบล้างชื่อเสียงที่เสียหายไปแล้ว กรรมของบรรพบุรุษจึงกลายเป็นตราประทับให้รุ่นหลังต้องเผชิญผลกระทบ ในทางวิทยาศาสตร์ยังมีงานวิจัยที่ยืนยันว่า พฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมของพ่อแม่ ส่งผลต่อพันธุกรรมและสุขภาพของลูกหลานจริง เช่นพ่อแม่ที่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ หรือเสพยา ลูกหลานมักมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป ในการเผชิญโรคบางอย่าง หรือแม้แต่กระทั่งปัญหาทางจิตใจ สิ่งเหล่านี้สอดคล้องกับคำสอนทางพุทธศาสนาที่ว่า บาปไม่หยุดที่ตัวเรา แต่ส่งผลต่อไปอย่างรุ่นถัดไป ในชีวิตประจำวันเรายังเห็นว่าครอบครัวที่บรรพบุรุษทำบุญมาก มักมีบรรยากาศแห่งความศรัทธา รุ่นลูกรุ่นหลานจึงเติบโตมากับการทำบุญ การไปวัด การเคารพครูบาอาจารย์ สิ่งเหล่านี้ปลูกฝังให้คนรุ่นหลังมีคุณธรรมและโอกาสดี ในทางตรงข้าม ครอบครัวที่บรรพบุรุษใช้ชีวิตในอบายมุข มักสร้างบรรยากาศที่ลูกหลานซึมซับและเดินตามโดยไม่รู้ตัว เราจะเห็นได้จากข่าวหลายครั้ง คนร่ำรวยบางตระกูลมีเงินมาก แต่รุ่นลูกหลานกลับลงเอยด้วยความทุกข์ บางคนติดยา บางคนถูกฟ้องร้อง บางคนถูกสังคมรังเกียจ ตรงข้ามกับบางครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่บรรพบุรุษสร้างบุญใหญ่ เช่นสร้างโรงเรียนหรือช่วยเหลือชุมชน รุ่นลูกหลานกลับมีคนรัก มีเกียรติ มีโอกาสก้าวหน้า สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นชัดว่า แม้บุญบาปเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผลของมันกว้างไกลจนส่งผลต่อครอบครัวและลูกหลาน การกระทำของบรรพบุรุษจึงเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่งอกเงยเป็นผลไม้ให้รุ่นหลังได้กิน ไม่ว่าจะหวานหรือขม ขึ้นอยู่กับเมล็ดที่ปลูกไว้ ดังนั้น ถ้าเราอยากให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดี เราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง หยุดสร้างบาปและเร่งสร้างบุญ เพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้ จะไม่จบที่เรา แต่จะตกทอดไปเป็นเงื่อนไขชีวิตของลูกหลานในวันหน้า ในช่วงนี้เราจึงเห็นชัดว่า เรื่องกรรมที่สืบต่อถึงลูกหลานไม่ได้เป็นเพียงตำนาน แต่เป็นความจริงที่เห็นได้ทั้งในข่าว ในชีวิตรอบตัว และแม้แต่ในงานวิทยาศาสตร์เอง และในช่วงสุดท้าย เราจะมาสรุปว่า หากไม่อยากให้ลูกหลานต้องรับผลเคราะห์ เราควรดำเนินชีวิตอย่างไร
เมื่อเราฟังมาตลอดทั้งสี่ช่วง สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือ บุญหรือบาปที่เราทำไม่ได้หยุดอยู่เพียงตัวเรา แต่ส่งผลเป็นเงื่อนไขที่ตกทอดไปถึงลูกหลานได้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมเป็นของใครของมัน แต่ก็ไม่เคยปฏิเสธว่า บาปหรือบุญบางชนิดมีอำนาจกระเพื่อมไปไกลกว่าผู้ทำ ถ้าเป็นบาปก็มักปรากฏในรูปของความเดือดร้อนที่วนเวียนในตระกูล แม้ลูกหลานจะไม่รู้เรื่องด้วย แต่ต้องเผชิญกับผลเคราะห์ เช่น ครอบครัวที่บรรพบุรุษค้าสุรา รุ่นหลังมักเจอปัญหาการเสพติด ครอบครัวที่โกงกินสาธารณะ รุ่นหลังถูกสังคมรังเกียจ ครอบครัวที่ฆ่าสัตว์เป็นอาชีพ รุ่นหลังมักเจอโรคภัย หรือความทุกข์ใจโดยไม่รู้สาเหตุ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะใครถูกลงโทษแทนใคร แต่เพราะบาปได้สร้างเงื่อนไขแห่งทุกข์ที่ล้อมรอบตระกูลนั้น ถ้าเป็นบุญก็ตรงกันข้าม ครอบครัวที่บรรพบุรุษสร้างสาธารณประโยชน์ สร้างวัด โรงเรียน หรือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ บุญนั้นจะกลายเป็นเสบียงที่ตกถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ทำให้ชีวิตราบรื่น เจอคนดี โอกาสดี และมีคนให้ความช่วยเหลือเสมอ บุญของบรรพบุรุษจึงเป็นเหมือนร่มเงาที่คอยปกป้อง ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่า เราทุกคนคือผู้เขียนประวัติศาสตร์ของตระกูล ไม่ว่าตระกูลจะรุ่งเรืองหรือเสื่อมถอย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในวันนี้ ถ้าเราสร้างบาป ลูกหลานจะต้องแบกรับเงื่อนไขบาปนั้น แต่ถ้าเราสร้างบุญ ลูกหลานก็จะได้รับผลดีจากบุญที่เราปลูกไว้
วิธีที่เราจะไม่ทิ้งบาปไว้ให้ลูกหลานมีอยู่สามข้อ ข้อแรกคือหยุดสร้างบาป แม้บาปเล็กน้อย เช่น การนินทา การหลอกลวง หรือการเอาเปรียบผู้อื่น ก็ไม่ควรมองข้าม เพราะสิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ที่อาจงอกเป็นต้นไม้ใหญ่ในรุ่นถัดไป ข้อ สอง คือเร่งสร้างบุญ บุญเล็กน้อยก็มีค่า ถ้าเราทำสม่ำเสมอ เช่น ใส่บาตร รักษาศีล แผ่เมตตา บุญเหล่านี้จะเป็นเหมือนน้ำสะอาดที่รดต้นไม้แห่งชีวิตให้เติบโตดี และผลบุญนี้จะเป็นมรดกให้ลูกหลาน ข้อ สาม คือสอนลูกหลานให้เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม เพราะแม้เราจะทำดีแค่ไหน ถ้าลูกหลานไม่รู้จักระวังตน ก็อาจสร้างบาปซ้ำอีก ดังนั้นการปลูกฝังศีลธรรม คือการสืบต่อบุญที่แท้จริง ทั้งหมดนี้ทำให้เราเข้าใจว่า กรรมที่สืบต่อถึงลูกหลานไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นความจริงที่เห็นได้รอบตัว บาปสร้างเงื่อนไขแห่งทุกข์ บุญสร้างเงื่อนไขแห่งสุข และเงื่อนไขเหล่านี้จะกลายเป็นบรรยากาศให้รุ่นหลังต้องอยู่ด้วย ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับเราก็คือ วันนี้เรากำลังทิ้งอะไรไว้ให้ลูกหลาน เรากำลังสร้างบาปที่จะเป็นมรดกแห่งความทุกข์ หรือเรากำลังสร้างบุญที่จะเป็นมรดกแห่งความสุข ขอฝากข้อคิดปิดท้ายว่า ชีวิตเราสั้นนัก แต่ร่องรอยของสิ่งที่เราทำจะยาวไกลกว่าที่คิด อยากให้ลูกหลานสุข จงหยุดบาป อยากให้ตระกูลรุ่งเรือง จงเร่งบุญ เพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้จะไม่จบที่เรา แต่จะกลายเป็นเส้นทางชีวิตของลูกหลานในวันข้างหน้า
ร่วมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำสื่อดีๆ ออกมาให้ทุกท่านได้ฟัง และนำพาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้น หากคุณชอบ กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ ในตอนหน้า แล้วพบกันครับ